จัดให้อีกแล้วนะครับ อยู่กับผมอยู่กับรถสวย Toyota Camry Hybrid 2.5 Hybrid เข้ามาใหม่คันนี้เป็นตัวปี 2012 นะครับ ป้ายแดงมือเดียวนะ ป้ายแดงมือเดียวประวัติตรงศูนย์นะครับ โครงสร้างตัวรถเป็นไง เดิมเนียนกริปนะ ผมบอกเลยเนียนกริบกริบคันนี้นะครับ ราคา 419,000 บาทนะ 419,000 บาท คันนี้คือรถเข้ามาใหม่เมื่อวานนะครับ ซื้อมาเองขับมาเอง 419,000 บาท ผมบอกเลยว่าคันนี้ขับดีมาก มีนิดเดียวก็คือพวงมาลัยกินซ้าย เดี๋ยวผมจัดการตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้นะครับ แล้วก็มีเก็บงานกันชนนิดนึง แจ้งเลยเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ มีดันหลังปี 12 แผ่นเพจครบนะครับ แผ่นเพจครบนะครับ แอร์ออโต้แบบ dual zone นะครับ ตัวนี้มีระบบปรับอากาศที่เบาะหน้าจอนะครับ เป็น Android พวงมาลัย multifunction พร้อมล็อกความเร็ว สวัสดีครับ FC สวัสดีครับ ผมจัดให้อีกแล้ววันนี้นะสำหรับ Toyota Camry สาวกที่รอ Camry โฉมนี้ปี 12 นะครับ ผมบอกเกินเลยแจ้งเลยราคา 419,000 บาทนะครับ ของร้อนๆ ของสวยๆ แบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอน Toyota Camry 2.5 Hybrid นะครับ ปี 2012 419,000 บาทนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับ แล้วก็เจ้าของเดิมจัดว่าดูแลดี เปลี่ยนหน้าจอมีกล้อง 360 กล้องหน้าหลังมีให้ครบนะครับ มีกล้องบันทึกหน้าหลัง มีกล้องส่องหน้าหลังขณะขับขี่นะ แล้วก็มีตัว 360 องศาที่เป็นภาพจำลองที่ส่องมาจากหลังคารถนะ สวยๆ นะครับ ด้านหน้าไฟหน้าโปรเจคเตอร์ 2 จุดนะครับนะไฟสูงเป็นหลอดฮาโลเจน แล้วก็ไฟตัดหมอกมีให้ครอบโครเมียมนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 จุดนะครับโลโก้บ่งบอกความเป็นไฮบริดนะครับ แล้วก็กล้องตัวนี้นะที่ติดเพิ่มมานะครับนะรถสวยๆนะคันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับ ปี 2012 เลขไมล์ 230,000 กิโลนะครับ แบตเตอรี่รับประกันให้เลยนะครับ แล้วก็มีประกันเครื่องเกียร์ให้อีกนะครับ รถคันนี้เข้าศูนย์ทุกระยะแบตเตอรี่เคลมแล้วนะครับ รถปี 12 แบตมันจะหมดปี 22 แล้วก็เคลมตัวแบตเตอรี่กับอินเวอร์เตอร์มาเรียบร้อยนะครับนะรถมือเดียวป้ายแดงเลยคันนี้นะครับ 419,000 บาทนะครับ ไปซื้อมาเองแล้วก็ไปขับกลับมาเมื่อวานแต่ไม่ทันรีวิวนะกลับมามืดนะครับ รถมีต้องเก็บกันชนนิดนึงนะกันชนนิดนึงนะครับ แล้วก็จุดตรงประตูนั้นนิดนึงนะมีแค่นี้เลยนะครับ สีขาวมุกสวยๆ แท้เดิมโรงงานนะครับ รถไม่เคยเคลมสีเลยนะเดี๋ยวผมดึงเม็ดอาร์คให้ดูนะครับดิสเบรก4ล้อนะครับคันนี้ก็รัดด้วยยางมิชลินนะครับรัดด้วยยางมิชลินปี 2021 นะครับโลโก้ไฮบริดอยู่ครบนะครับเป็นรถปี 2012 ที่ต้องบอกว่าใช้ถนอมกระจกเดิมนะครับภาษีถึงมิยอปี 67 กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวนะครับติดฟิล์มเบอร์ 80 มาให้นะครับ กระจกโตโยต้าแท้เดิมโรงงานนะครับกระจกโตโยต้าแท้เดิมโรงงานนะครับเสา B เป็นสีดำ gloss high black นะครับมือเปิด smart keyless กุญแจครบ 2 ดอกนะครับดิสเบรก4ล้อคันนี้ นะครับสีสวยๆ Toyota Camry 419 ใครสนใจนะครับรีบโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ 062-640-7776 นะดูเส้นกันชนด้านหลัง ดูเส้นกันชนด้านหลังเดิมไหม นะชิดแบบนี้เลยนะไฟท้ายนะครับด้านหลังเป็น LED พร้อมเซ็นเซอร์ด้านท้าย 4 จุดเซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 จุด นะแล้วก็มีกล้องหน้ากล้องหลังกล้องบันทึกหน้ากล้องบันทึกหลังอีกมีกล้องทั้งหมด 4 ตัวคันนี้ นะครับเซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุดพร้อมไฟทับทิมแล้วก็ไฟท้าย เป็น LED นี่เป็น LED มีแค่ตรงนี้ที่เป็นหลอดไส้นะครับสีสวยฝากระโปรงสวย โลโก้ Camry อยู่ครบนะครับแล้วก็โลโก้ไฮบริดอยู่ครบนะครับเห็นกล้องไหมโลโก้ Hybrid Technology อยู่ครบนะครับ คันนี้นะเดี๋ยวผมเอากุญแจก่อนเดี๋ยวจะไม่เห็นภาพแต่ผมเปิดให้ดู นะครับ ผมบอกเลยว่าขับเนี่ย นุ่มเงียบเพราะอะไรรู้ไหมนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ผมเปิดฝาท้ายก่อน ดูนะ ภายในห้องโดยสารภายในห้องเก็บของด้านหลัง ตัวแบตไฮบริด แบตรถยนต์เราเปลี่ยนใหม่แล้วผมเปลี่ยนเอง นะซื้อมาเมื่อวานเลยเปลี่ยนใส่ปุ๊บ นะตัวนั้นแบตไฮบริด นะครับแล้วก็นี่ที่ผมจะบอก คันนี้ เขา damp มาทั้งคัน นะเขา damp มาทั้งคันเลยนะครับเก็บเสียง damp เก็บเสียงนะครับพื้น นะทั้งคันแล้วก็ด้านข้างอีก นะครับ damp หมดเลยนะ damp มาเรียบร้อย นะครับไม่ต้องห่วงเรื่องเสียงนะเข้าตัวรถไม่มี นะคันนี้ดูแลดีนะภายในสะอาดเป็นสีครีมสีเบจ นะครับนะดูนะอันนี้รถเพิ่งซื้อเข้ามาเมื่อวานเลยนะเราล้างแต่ข้างนอกอย่างเดียวนะครับม่านหลังไฟฟ้าม่านข้างนิรภัยมีให้นะครับกระจกออโต้4บาน นะครับกระจกออโต้4บานนะครับมีแอร์หลังให้เรียบร้อยมีบาร์ให้เรียบร้อยตรงนี้ นะครับถือว่าสวยสมบูรณ์แบบนะครับราคา 419,000 บาท นะครับส่วนนั้นเป็นม่านหลังไฟฟ้าแล้วก็กล้องนะครับบันทึก นะครับหน้าหลังเลยกล้องตัวนี้ยี่ห้ออะไรทั้งอย่างที่เป็นเลข7อ่ะนะครับแล้วก็ มีแอร์ทุกอย่างมีครบนะครับแอร์เนี่ยเป็น อัตโนมัตินะครับแบบ dual zone นะครับเบาะไฟฟ้าคู่แล้วก็พรมกระดุมขึ้นเข้ารูปนะครับเป็น diamond cut เข้ารูปนะครับแบบยกขอบ นะครับมันจะไม่ได้อยู่แค่พื้นมันยกขึ้นข้างด้วยนะครับทั้งคันตรงรุ่น Camry นะครับกระจกออโต้4บานนะผมบอกเลยว่าซอกเดิมทุกตรง นะครับแผ่นเพจนะปี 2012 สติ๊กเกอร์มก.อยู่ครบนะครับตัวเบาะเป็นแบบนี้เลยนะเป็นลายตัวท็อปแบบนี้ นะครับ นะรถสวยๆเดิมๆนะครับอันนี้แจ้งเลยนะว่ารถไม่ได้ล้างนะดูหัวน็อต หัวน็อตไม่มีขยับ นะครับ นะแล้วก็ดูนี่ ลายไม้สวยๆภาษีพรบต่อให้ครบนะครับหน้าจออัปเกรดเป็น Android นะเพราะว่ามันจะ sync กับตัวกล้อง นะครับแอร์เป็น auto dual zone นะครับและที่สำคัญคือมีที่ปรับม่านหลังแล้วก็สามารถ ปรับแอร์เนี่ยใต้เบาะได้นะสำหรับคนนั่งคู่หน้านะครับที่วางแก้วน้ำนะครับแล้วก็ USB AUX มีให้ครบ นะครับที่เท้าแขนนะครับกว้างๆแบบนี้ พวงมาลัยเป็น Full Multi Function นะครับมีล็อกความเร็วมีอะไรให้เรียบร้อยคันนี้นะเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับคันนี้เมื่อวานผมขับกลับมาผมทำได้ประมาณ 15-16 กิโลลิตรนะครับผมขับมาจาก อนุสาวรีย์นี่กล้อง นะมีสองฝั่ง นะครับผมทำได้ประมาณ 15-16 กิโลลิตรได้นะผมมามอเตอร์เวย์ครับประมาณ 80-90 นะครับมีแซงบ้างนะ มีพวงมาลัยเป็น multifunction เห็นไหมครับ multifunction แล้วก็มี cruise control นะครับนี่ entertainment ไฟหน้าเปิดปิด auto แล้ว นะไฟหน้าเปิดปิด auto ที่ปัดน้ำฝนเป็น auto แล้ว ที่ปัดน้ำฝนเป็น auto แล้วนะครับอันนี้ผมเปิดหน้าจอขึ้นมานะครับนะดูไมล์203,000นะอันนี้ไมล์ตรงศูนย์เลยนะไมล์203,000นะเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทนะครับ นี่ผมสตาร์ทละ ผมสตาร์ทเรียบร้อยสตาร์ทเป็นไฮบริดนะครับมันขึ้น ready แล้ว นะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับว่ารถสตาร์ทแล้วตอนตัดเป็นไฮบริดจะดังขนาดไหนเนี่ยอันนี้ตัดเป็นเครื่องยนต์มาละ นะอันนี้ตัดเป็นเครื่องยนต์มาละ นี่ ตัดเป็นเครื่องยนต์มาละ นิ่งกริบไม่มีเสียงนะอินเวอร์เตอร์ใหม่เปลี่ยนพร้อมแบต นะครับ419,000 บาทนะอันนี้รถสตาร์ทตอนเช้านะครับดูโครงสร้างนะครับ นี่เป็นไงฝากระโปรงเดิมเลยเบลเดิมอยู่ครบ นะครับสติกเกอร์ของศูนย์นี่ยังอยู่เลยไอ้สติกเกอร์ที่แปะฝากระโปรงเดิมเนี่ยนะดูนะ ไม่มีแกะหัวน็อตเป็นไงเดิม นะครับอันนี้ผมสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ไว้เลยนะตอนนี้มันเครื่องยนต์มันทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยวพอมันตัดเป็นไฮบริดมันก็จะเงียบลงนะอันนี้โครงสร้างตัวรถเดิมๆนะรถเพิ่งเข้ามาใหม่ นะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่หัวโช้คเดิมหมด นะครับหัวโช้คเดิมหมดนะครับโลโก้โตโยต้าอยู่ครบหัวน็อตไม่มีขยับนะครับแบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับพร้อมอินเวอร์เตอร์ นะเครื่องยนต์ 2.5 ไฮบริดคันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้ม คุ้ม นะ 419,000 บาทนะครับใครสนใจรีบโทรเข้ามาตามเบอร์ด้านบนได้เลยครับ